ที่สำคัญยิ่งญาติๆที่เดินทางไกลมาจากต่างจังหวัดทุกท่านนะครับขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกๆคนนะครับ ขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทุกท่านนะครับ ที่ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าภาพด้วยดีมาตลอดตั้งแต่ต้น จนถึง วาระสุดท้ายนี้ ลุงป้าน้าอานะครับมีโอกาสก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้แวะเวียนไปมาหาสู่ครอบครัวสมทองที่บ้านอโนไทยด้วยนะครับ แล้วก็ หวังว่าทุกท่านไม่ทิ้งนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระพุทธังข้าพเจ้าขอเผา
หลานๆของเราไว้เพียงลำพัง
รูปขันโทสมาธิยามิ ทุติยัมปิ
ทุกท่านนะครับช่วยจัดเก็บโต๊ะเก้าอี้ช่วยนะครับอยู่ในที่เดิมนะครับ
สังธัมมัง ข้าพเจ้า ขอเผา รูปขันโท
แล้วก็ดู
สมาธิยามิ
ถุงพลาสติกกระดาษ
ทุติยัมปิ
นะครับแล้วก็ขวดพลาสติกต่างๆเก็บเข้าที่
สังฆัง ข้าพเจ้า ขอเผา
นะครับให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
ขันโทสมาธิยามิจุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติจุติจุตตังอรหังจุติอิมังขัตติยังพระโมคคัลลาโน สิวิชัยยะสิวิชัยโย ยัมปิโทเอวังภาวีเอวังธัมโมเอวังอนัตติโต กายกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมังอโหสิกัมมัง ใช่ช่างลื่นลื่น สอนมาจนโอ้เจอลูกตา โอ้ยเชื่อฉันก็น่าใช่ฉัน เรียบ การเรียบ เอาสิ
เอาลวดมัดใส่ข้างบนอ่ะ
มาอันนี้ก็ยังบันคิดที่เรื่อง
ครับจากพระนาพระเจ้าพระอธิการลินธนกโรนะครับเป็นองค์กดปุ่มสวิตช์เพื่อฌาปนกิจ และประชุมเพลิงเป็นโอกาสสุดท้ายกับนิมนต์ครับผม